ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ พระราชทานผ้าห่มกันหนาวนะครับ พร้อมยาและเวชภัณฑ์ 3,000 ชุด มอบให้แก่ มอบบรรเทาภัยหนาวที่อุดรธานีครับ ที่หอประชุมบริบาลภูมิเขตที่ว่าการอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุดรธานี เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน พร้อมยาและเวชภัณฑ์ 3,000 ชุด มอบบรรเทาภัยหนาวให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 5 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอบ้านผือ อำเภอหนองหาน อำเภอเพ็ญ อำเภอทุ่งฝน และอำเภอไชยวาน โดยมีนายอำเภอและผู้แทนจาก 5 อำเภอเข้ารับมอบผ้าห่มพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุดรธานีก็ได้บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยจึงได้พระราชทานสิ่งของพระราชทานผ่านทางมูลนิธิประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวบรรเทาความเดือดร้อนในการเบื้องต้นจังหวัดอุดรธานีมี 20 อำเภอ 156 ตำบล 1,880 หมู่บ้าน 101 ชุมชนได้รับผลกระทบจากความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นราษฎรได้รับความเดือดร้อนความหนาวเย็นจำนวนมากรวมถึงทำให้การดำรงชีวิตประจำวันได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ